สวัสดีครับ อัปเดตอากาศรายวันกันนะครับ พี่น้องเย็นวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ กับเส้นทางฝนฟ้าในวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงนี้อยากให้พี่น้องติดตามลักษณะอากาศอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับ เพราะเพียงข้ามวันทรงลมมักจะเปลี่ยนไปนะฮะฝนย้ายฝั่งสลับที่ตลอดพยากรณ์ยากนะ บางวันฝนหายพอบ่ายอีกวันดันตกถล่มทลาย บางครั้งจังหวัดเดียวกันอีกอำเภอหนึ่งแหงนคอตั้งบ่าหาฝนไม่เจอ ในขณะที่อีกอำเภอแทบจะท่วม แต่เราก็ต้องยอมรับกันนะครับ สภาพนี้เหตุเพราะว่าผืนแผ่นดินไทยบ้านเกิดของเรานั้นอยู่ภายใต้เขต ไอ ซี ซี แซด ไอ ที ซี แซด นะฮะหรือแนวร่องมรสุมนั่นเอง ซึ่งปก ซึ่งปกคลุมด้วยอิทธิพลของสายลมนะฮะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับสำหรับวันพรุ่งนี้ฮะโดยเริ่มกันที่การเคลื่อนของพื้นกระแสลมบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็จะเห็นว่าทิศทางการพัดของคลื่นกระแสลมตะวันตกนั้นยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยไว้เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คืออะไรครับพี่น้อง คือขยับลงมาด้านล่างนะฮะสำหรับวันพรุ่งนี้พาดผ่านภาคเหนือล่างและภาคอีสานบนด้วย ซึ่งตั้งแต่ค่ำและดึก คลื่นลมนี้ก็จะเริ่มขยับถอยกลับไปเหมือนเดิมก็คือขึ้นแล้วก็ไปเหนือประเทศไทยขึ้นไปเลย เลยภาคเหนือ สำหรับวันที่ สิบสี่ นั้นภาคเหนือบนก็จะไม่มี คลื่นลมพัดผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันลักษณะอากาศช่วงต่อไปจะเป็นอย่างไร โดยขอบแนวลมที่พัดเป็นตะวันออกเฉียงใต้ฮะ ตวัดกลับตามเข็มนาฬิกาเข้าหาวงแอนตี้ไซโคลนิกในทะเลแปซิฟิกนะฮะได้เคลื่อนออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับ ขอบนี้ เหลือแนวลมเพียงบางส่วนที่พัดมาเป็นทิศใต้และก็ทิศตะวันออกนะฮะ ผ่านอีสานด้านล่างฮะเห็นไหมครับตะวันออกเฉียงใต้ฮะด้านล่างด้านตะวันออกและผ่านภาคใต้ตอนล่าง ครับโดยเราไปดูแนวพัดของพื้นลมล่างกันฮะหรือลมมรสุมพัดนำความชื้นในระดับฐานฝนเนี่ยหรือฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลกันครับ ในวันพรุ่งนี้จะเห็นว่าแนวพัดส่วนใหญ่ของลมล่างนะลมมรสุมนี้พัดเป็นทิศตะวันออกด้วยกำลังปานกลางนะผ่านภาคใต้ ฮะตอนกลางถึงตอนล่างไปเลยฮะที่เหลือเริ่มพัดสเปะสปะอีกแล้วครับพี่น้อง มีเพียงแอนิเมชันแนวลมเล็กๆน้อยๆครับพัดเป็นทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้แผ่ขึ้นไปปกคลุมด้านบนของประเทศไทย ด้วยกำลังลมที่อ่อนๆนะฮะมองก็แทบไม่ค่อยจะเห็นเลยเห็นไหมครับ โดยเราจับพื้นลมทั้งสองนะมามองคู่กัน ภาพด้านซ้ายครับเป็นการแสดงสายลมบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะและด้านขวาเป็นพื้นลมล่างนะหอบความชื้นชั้นฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาล เราก็จะเห็นกันง่ายๆนะฮะพี่น้องเห็นอะไรบ้างครับ เราก็จะเห็นทิศทางลมของทั้งสองระดับที่พัดเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ ในการคาดหมายอากาศของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ด้านบนเมื่อลม ด้านบนของประเทศนะเมื่อลมหอบความชื้นเข้าไปเติมอ่อนลงฮะการยกตัวของอากาศของเมฆฝนก็จะลดลงตามไปด้วยก็ตามฟอร์มนะครับเป็นปกตินะฮะโดยภาคเหนือตอนบนเป็นอของประเทศไทยนะฮะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ในตอนเช้าต่อไปได้อีกฮะจากการปกปกคลุมของคลื่นกระแสลมบน ก็อุณหภูมิต่ำสุดก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า องศานะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนและต่อไปก็จะเริ่มมีหมอกหนาในบางพื้นที่ซึ่งมีมา สองสาม วันและเนื่องจาก ความชื้นได้เริ่มแผ่ซึมเข้าไปปกคลุม ด้วย สำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับฝนก็จะลดลงจากวันนี้นะในวันพรุ่งนี้เหตุเพราะว่ามีคลื่นกระแสลมขยับลงมาปาดหน้าให้น้ำออกไปนะบางส่วนเหลือเพียงฝนเล็กน้อย โดยทั่วไปร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับภาคตะวันออกฮะตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่ใช่ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านบนฝนก็จะลดลงเช่นกันนะครับพี่น้อง เหลือเพียงฝนเล็กน้อยทั่วไปร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ ในขณะที่ ฝนจะเริ่มไปตกเพิ่มนะฮะในพื้นที่อีสานตอนล่างนะฮะเนื่องจากมีแนวพัดเติมความชื้นของลมล่างทางทิศตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้นะฮะพัดเข้าไปฮะ และก็ไม่ได้อยู่ในอะไรครับในกระแสของคลื่นลมบนด้วยกดเอาไว้ด้วยครับเห็นไหมครับอยู่นอกพื้นที่ดังนั้นพื้นที่อีสานในวงกลมนะวงกลมวงรีนะครับจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยทั่วไปนะครับพี่น้อง แล้วก็มีฝนปานกลางได้ในบางส่วนของพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนะฮะร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะฮะ โดยในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่สิบอ่าพรุ่งนี้ชิมลางไปก่อนนะครับสิบจังหวัดนี้โดยในวันที่สิบสี่ก็จะมีมวลอากาศ อ่าความกดอากาศสูงเข้ามาเสริมจากการเติมของมวลอากาศเย็นอ่อนๆนะฮะทำให้มีการช้อนปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนขึ้นในบริเวณนี้ด้วยนะครับก็จะมีฝนมากกว่าในวันที่สิบสามนะสำหรับวันที่สิบสี่ ฮะในพื้นที่พี่น้องอีสานล่างฮะที่ไม่ค่อยมีฝนกับเขาเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมานะฮะ โดยเราไปดูพื้นที่ภาคกลางกันบ้างครับในวันพรุ่งนี้ฝนก็จะลดลงได้เช่นกันนะจากแนวลมล่างเติมความชื้นอ่อนลงนะแล้วก็จะวิ่งเหมือน เหมือนแล้วเหมือนคนหลงทางนะจึงจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยโดยทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะ และก็มีฝนปานกลางได้นะครับในพื้นที่ที่มันมีการเติมของลมล่างครับ ลมล่างตะวัน ออกเฉียงใต้นะฮะพัดเติมขึ้นไปเห็นไหมครับทางฝั่งตะวันตกคือจังหวัดราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ยังคงมีฝนปานกลางได้อยู่นะครับสองจังหวัดนี้สำหรับภาคตะวันออกนะครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้ฮะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองชุกกับเขานะเพราะอะไรครับเพราะเป็นพื้นที่รับแนวลมล่างเติมความชื้นจากทั้งทิศอาทิตย์ตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกนะฮะ โดยจะมีฝนปานกลางได้เลยนะครับในวันพรุ่งนี้ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายก ฮะปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วฮะฉะเชิงเทราและก็จังหวัดชลบุรีนะครับด้านบนๆของภาคตะวันออกครับเป็นแนวลมที่พัดมาขนานกับ ทางด้านชายแดนนะเห็นไหมครับ โดยในวันพรุ่งนี้ใน ฝนก็จะไปเพิ่มในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้จากแนวลมล่างและแนวลมบนนะที่พัดเป็นทิศตะวันออกประกบกันนะฮะ โดยจะมีฝนปานกลางได้เลยฮะในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีฮะพังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชฮะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับพี่น้องภาคใต้ก็เตรียมรับฝนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องภาคใต้ถ้า ยางก็ต้องรีบกรีดนะฮะถ้าใครยังกรีดยางอยู่เดี๋ยวจะกรีดยางกันไม่ได้นะ คลื่นลมในทะเลนะฮะฝั่งอ่าวไทยใกล้ฝั่งด้านบนนะฮะคลื่นสูงหนึ่งเมตรฮะด้านล่างสูงสองเมตร ฝั่งอันดามันนะฮะคลื่นสูงหนึ่งเมตรฮะอากาศก็จะมีประมาณนี้ครับพี่น้องแต่หลังวัน แห่งความรักเป็นต้นไปฮะฝนก็จะเริ่มมาอีกฮะ จากนี้มาบางพื้นที่มีหนักถึงหนักมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสภาพอากาศที่โอ้โหปรวนแปรน่าดูเลยครับพี่น้องสวัสดีครับ